สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเนย์มาร์จูเนียร์นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต9 work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว แล้วก็ weak foot 5ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมแนะนำเป็น Hawk เท่านั้นเลยนะ จะได้boost ในเรื่องของ physicality ครับ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี injury prone flair speed dribbler playmaker outside foot shot แล้วก็ technical dribbler ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง ยาวๆไป เนย์มาร์ เนย์มาร์ เอายังไงตูมเขียวๆ โอ้โห power shot ด้วย ใช้ได้เลยอะ เข้าบอลแน่นจริงๆว่ะ มา เอาใหม่แมกเกดี้ปั่น เรียบร้อย perfect มากเนย์มาร์จูเนียร์ ได้อยู่ไหมเฮ้ย มีคนรอเนี่ย เนย์มาร์ เนย์มาร์แฮตทริกไปดีโหหาช่องโหดมากเมื่อกี้ perfect นะ เนย์มาร์ บอล low ดึงไว้ก่อน วิ่งยาวๆครับ เนี่ยสับไปยาวๆเลยเนย์มาร์ดูดิ เขียวๆ โอ้ไม่ต้องเขียว สวยงามนะ เออมา เนย์มาใหม่ เออ rainbow หูหายเลยว่ะ เอาใหม่ ขอสวยๆได้ปะ ยาวๆนะ เอา assist ไปเลยรอๆโอ้โหนิดเดียว นับ อันนี้นับเป็น assist นะ ไม่สนไม่สน เนย์มามานี่มา สวย step over เข้ามา ปวดมากอะถ้าเล่นในเข้ามาในกรอบอะ แบบมันชิงเหลี่ยมดีไว้ผมชอบตรงเนี้ย perfect let's go สวยงาม perfect ปั่นดื้อๆดีปะหูยหลอกแบบ พอดีเป๊ะ นั่นแหละ ดึงมาก่อน เขาไม่กล้าเล่นนะเนี่ย มา เขาก็ยืนเฉยๆเนี่ย step over เข้ามา สวย heel to heel ฟึบดึงมาก่อน เอาแบบนี้เสร็จนะ โอ้โห นิ่งมากเนย์มาร์ลูกนี้ สวยมา ตบมาเนย์มาใหม่ perfect ปึ๊บนั่นแหละ elastico ไป perfect เออ มา ยิง โอ้โห นิดเดียวเกือบหล่อแล้ว ขึ้นบนไป สวยนี่มา แบบนี้ยาวๆนะ ชิงเหลี่ยมได้ perfect ชิงเหลี่ยมเก่งมากอะ ยิงเองแล้วกัน เอาแฮตทริกดีกว่า นั่นแหละ โอ้โห ถ้าไม่เขียวอาจจะไม่เข้านะ ตบลงล่างได้ปะ perfect มาก ขึ้นไปให้เนย์มาร์ก่อน perfect ปั่นเขียวๆ ลูกที่สี่โหเขียวยังไงก็เข้าจริงว่ะ แบบเข้า top bin ตลอดเลย นั่นแหละ step over หนีไปก่อน เนย์มาโหเนย์มาหนีไปแล้วว่ะ ไม่เป็นไร เนย์มามาแล้วเว้ย เออมา rainbow ข้ามไปก่อน เออมา เออมา มาโคตรสวยอ่ะ เออสวย ขึ้นบนมา เนย์มาแมกเกดี้ หนีไป เขียวเขียว โอ้ไม่ต้องเขียวจริง สวยมาก สวยมาก ดึงไว้ก่อน เนย์มารอ เนย์มาอย่าเพิ่งไปดิ มา สวย รับไว้ เออมา เออมาส่งให้เพื่อน โอ้โห เพื่อนไม่ยิง เสียดายเนย์มาร์ลูกที่สองต้องมาแล้ววะ หยุดหนึ่งที หลอกส่ง หลอกส่ง เอาชิบหายเขารู้ เออมา เนย์มาใหม่ ปึ๊บ เออ มา กระโดดข้ามหัวไป perfect ฟาด โอ้ผมมันไม่น่าเน้นเขียวเลยอ่ะ เออ สวยมา เบลลิงแฮม ลงล่างมา เนย์มาแม็กเกดี้นะ ไม่เอา scoop turn ดีกว่า สวย บอลโล ปัน let's go perfect มาก โอ้โห ส่งแบบนั้นเรียบร้อยดิ ได้อยู่ ให้ตัวไกลก่อนได้ปะแล้วค่อยตบลงมาให้เนย์มา perfect มาก แบบนี้ บอลโล ยิง เรียบร้อย นิ่งจริง ๆ มา step over ดึงไว้ก่อน เอาตัวเขาไหลออกไปเลยอะ <laughs> คืออะไรอะ คืออะไรวะ เออมา เออมา เออ เนย์มาร์สวยจัดเลยว่ะ perfect เอาไล่เสียบแล้ว ผมว่าคนนี้แม่งคงหมั่นไส้ผมมากอะ Oh my god โอ้โหสองลูกหลังคือโคตรสวยแล้วก็โคตรสวยอะ perfect มาก เนย์มาร์รอข้างบนแล้วโล่งๆ แบบนี้ แม็กเกดี้หนึ่งที cancel มาก่อน แม็กเกดี้ cancel แม็กเกดี้ cancel เออ ไปไหนอะจับปั่นนะ อึ๊บ ดึงไว้ก่อน perfect เอากูไม่ลงหรอก เอากูไม่ลงหรอก perfect มากลาเกต้าเข้ามา เงียบ เงียบ มาดี มาดี bye bye สำหรับบทสรุปของเนย์มาร์เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ถึง 10 ครับ shooting ผมให้ 9.5 passing ผมให้ 9.5 dribbling ผมให้ 9.5 ถึง 10 แล้วก็ physical ผมให้ 8.5 ครับสำหรับจุดเด่นหลักๆของเนย์มาร์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ pressing shooting passing แล้วก็ dribbling นะตรงนี้คือแบบดีแบบ perfect ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ physicality อ่ะผมคิดว่าสมมติเวลาโดนเบียดอ่ะคือมันยังมีแบบ AI ถูๆไถๆได้อยู่เว้ยเป็นตัวที่แบบจังหวะชุลมุนน่ะเสียบอลยากมากๆเลยนะแล้วก็ในเรื่องของ shooting เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นปีกที่แบบคมที่สุดในเกมแล้วแหละเป็นตัวที่แบบผมชอบลูกปั่นมากนะเป็นตัวที่ไม่ต้องปั่นเขียวก็เข้า top bin บ่อยมากเลยนะแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าว้าวที่สุดในตัวเนย์มาร์นะเป็นตัวที่เล่น skill โคตรมันเนี่ยคือแม็กซิแมงว่ามันเลยนะเจอเนย์มาร์คนละเรื่องเลยเนย์มาร์กับ rainbow flick อะแอนิเมชันมันจะแปลกหน่อยแล้วก็เป็น rainbow flick ที่แบบหลอกหัวทิ่มตลอดเวลาเนี่ยหรอปะคือเล่น skill ก็ติดเท้าแล้วก็ไปกับบอลได้ดีมากๆคือเนย์มาร์เนี่ยผมคิดว่าเป็นปีกซ้ายที่แบบหาตัวเทียบยากจริงเพราะว่ามันเป็นแบบ top tier แล้วก็ next level เลยนะเลเวลรองลงมาก็จะเป็นพวกวินิซิอุสแม็กซิแมงแล้วก็มาร์ติเนลลี่อะไรพวกนี้ คือ NEYMAR แบบเป็นพ่อพวกนี้หมดเลยนึกออกปะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมบอกได้เลยว่าราคา 8M ตอนนี้มันห่างไกลคำว่าคุ้มเกินว่ะคือต้องเปิดได้ถึงมันจะคุ้มนึกออกปะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะแบบราคาเอื้อมถึงยากไปหน่อย เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าผมว่าให้เท่าแรดฟอร์ดเลย1เต็ม10ครับ แล้วก็ในส่วนของ tier list เนี่ยผมคิดว่า NEYMAR เป็นตัวที่แบบไม่ต้องรีวิวก็รู้ว่าควรอยู่ tier ไหนนึกออกปะผมว่าตัว Centurion กับการ์ดดำ inform เนี่ยผมว่ายังอยู่ tier S ได้อยู่เลย เพราะฉะนั้นตัว Team of the Season เนี่ยผมว่า tier S plus ได้ S plus จริงๆ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบ end game แน่นอน 100%นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย